สวัสดีค่ะศาลไม้สักลุงปัญญานะคะ วันนี้ทางร้านก็อยากจะมานำเสนอนะคะ ในศาลรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ที่ทางร้านได้ผลิตขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยสำหรับลูกค้าที่อยากได้ศาลไม้ไปบูชานะคะ แต่ว่าอยากได้ความเป็นโมเดิร์นเพื่อให้ match กับบ้านนะคะ ก็ทำออกมาแล้วนะคะ ไซส์นี้จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล หลังคาจะลาดเอียงทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แล้วก็เน้นความเรียบง่าย ไม่มีฉลุลายชายหลังคาอะไรใดๆเนาะ เน้นความเรียบง่ายดูแลทำความสะอาดง่ายค่ะ ภายในเรือนนะคะก็กว้างขวางแล้วก็สามารถวางบริวารอะไรต่างๆได้เยอะพอสมควรเนาะ หลังนี้จะเป็นหน้าต่างแบบ ไม่มีเปิดปิดนะคะ จะเป็นหน้าต่างแบบเป็นช่องลมเนาะ แล้วก็เพื่อเปิดรับแสงเพื่อให้ภายในตัวบ้านเนี่ยดูไม่มืดไม่มืดและทึบจนเกินไปนะคะ ก็ สวยงามค่ะ แล้วก็เรียบง่าย เน้นความเรียบง่าย ดูแลเช็ดทำความสะอาดง่ายด้วยนะคะ หลังคาเห็นไหมคะว่าจะเป็นแนวแบบเรียบๆนะคะ ทั้งหมดเลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะคะ แล้วก็ลายลูกกรงนะคะ ลูกกรงปกติของเดิมเราจะเป็นลายลูกกลึงเนาะ รุ่นใหม่นี้จะทำเป็นอ่า เป็นรุ่นสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นรุ่นเหลี่ยม ลูกกรงเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ขาเสาเป็นหกเสา มีความหนาถึงสามนิ้วคูณสามนิ้วเลยนะคะ ในส่วนของเอ่อของแถมนะคะ ก็จะมีบันไดยาวเก้าขั้นนะคะ หญ้าเทียม แล้วก็มีเหล็กฉากอุปกรณ์ยึดติดตั้งกันลมให้ทุกรุ่นทุกแบบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขนาดความกว้างของตัวเรือนถาดรอบเรือนตรงนี้บ้างนะคะ ถาดรอบเรือนด้านหน้าจะกว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดเซนเนาะ มุมมองด้านข้างนะคะ หน้าเรือนจนถึงหลังเรือนนะคะ จะจะลึกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเซนนะคะ สวยมากๆ สูงโดยรวมนะคะ ความสูงโดยรวมก็จะสูงอยู่ที่สองเมตรยี่สิบเซน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูขนาดตัวเรือนนะคะ ตัวบ้านความกว้างของตัวเรือนด้านหน้าจะกว้างอยู่ที่หกสิบห้าเซน เช่นกันนะคะ ความลึกจากด้านหน้าถึงด้านหลังเรือนจะกว้างอยู่ที่หกสิบห้าเซน เป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ทรงตัวบ้านเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพามาดูภายในเรือนกันบ้างนะคะ ภายในเรือนความสูงที่จะวางองค์ต่างๆได้นะคะ ความสูงไม่เกินสี่สิบสองเซนนะคะ ภายในเรือนเนาะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูภายนอกบ้างนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ศาลหลังนี้สามารถทำวางเป็นองค์ตายายได้นะคะ หรือว่าจะบูชาเป็นศาลแม่ตะเคียน ศาลพญานาค ศาลเจ้าปู่ หรือศาลเจ้าแม่ต่างๆ ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ร้านเรามีให้เลือกไซส์ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล นะคะ ตอนนี้ที่เราผลิตขึ้นมาจะมีไซส์ M L เอ็กซ์ แอล นะคะ รุ่นล่าสุดที่เห็นนี้จะเป็นไซส์ เอ็กซ์ แอล รุ่นเรือนปั้นหยานะคะ รุ่นเรือนปั้นหยาชั้นเดียวไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ ส่วนในส่วนของไม้นะคะ ไม้ของเราผลิตจากไม้สักเกรดลงเลื่อยเลย เรียกว่าเป็นไม้เกรดพรีเมียมเลยนะคะ เรียกว่าตากแดดตากฝนจัดๆได้เลย อายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า สิบ ปีนะคะ ในเรื่องของสีดูแลแค่ในเรื่องสีเท่านั้นเอง ก็คือทุกๆ หนึ่ง ปีถึง สอง ปี หรือปีปีใหม่ทีนึงเนี่ยเราก็ดูแลในเรื่องสีเคลือบสีให้เขาใหม่แค่นั้นนะคะ หลังจากนั้นทุกๆปีถึง สอง ปี สีที่เราทำนะคะ ข้อดี สีที่ทำเนี่ยจะทำให้เคลือบเนื้อไม้ของเราเอาไว้ เวลานั่นจะไม่โดนแดดโดนฝนโดยตรงเนาะ ก็จะทำให้เนื้อไม้อยู่ได้มากกว่า สิบ ปีด้วย อยากให้อายุยืนนานยาวนานนะคะ ก็หมั่นดูแลเนาะ เขาดูแลเรา เราดูแลเขา ก็จะทำให้ศาลของคุณลูกค้าสวยอยู่ตลอด และที่สำคัญ อายุการใช้งานยาวนานด้วยนะคะ สำหรับท่านใดในเรื่องของขาเสา อยากได้แค่เฉพาะสี่เสา ไม่อยากได้หกเสา ทำได้ไหม ทำได้ค่ะ ทางร้านก็จะถอดเสากลางออกให้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็สุดแท้แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าอยากได้ขาเสา สี่เสาหรือหกเสานะคะ แต่ตามตำราช่างโบราณไทยเนี่ยศาลตายายนะคะ ก็จะต้องเป็นหกเสานะคะสำหรับท่านใดที่มีความต้องการจริงๆเราสามารถทำได้ค่ะ เพราะว่าร้านของเราผลิตเองเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนหากท่านใดที่สนใจนะคะ ก็อยากจะมาเยี่ยมชมหน้าร้านของเราก็สามารถมาได้ที่ถนน สามสี่เจ็ด เส้นปทุมบางปะหันอยุธยานะคะ เราอยู่ที่จังหวัดอยุธยา เป็นร้านที่ผลิตเองเลย หรืออยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า หก สาม สอง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ หรือจะแอดไลน์ ไอ ดี สอบถามนะคะ เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ หก ห้า หก สาม สอง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ หรือจะดูสินค้ารายการเพิ่มเติมก็สามารถแอดได้ที่เพจ Facebook นะคะ หรือว่าจะ search ไปที่ Google ก็ได้ หรือว่าจะช่องทาง TikTok ก็ได้นะคะ เรามีหลายช่องทางให้ได้เลือกชมนะคะ เราได้ขึ้นบนหน้าจอไว้แล้วเนาะ สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ